สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากับนุ้ยกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนนะคะ กดถูกใจ กดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส นะคะ ซึ่งให้เป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าในวันที่ สิบสาม ฝนชุดนี้นะคะ จะเริ่มตกในภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคอีสานล่างเพิ่มขึ้นค่ะ และจากนั้นก็จะตกเกือบทุกภาคนะคะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนเน้นตกทางภาคเหนือ ภาคอีสานล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ฝนส่วนมากก็จะเน้นตกช่วงบ่ายค่ำค่ะ ลักษณะของฝนเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง เป็นส่วนใหญ่นะคะ และตกได้จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ร่องมรสุมพาดผ่านตอนล่างของภาคใต้ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งของประเทศมาเลเซียค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ฝนตกหนักถึงหนักมาก อยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และฝนตกหนักอยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ฝนส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาค และภาคตะวันออกฝนส่วนมากก็อยู่ตามบริเวณชายฝั่งค่ะ สำหรับภาคเหนือมีอากาศเย็นนะคะ ถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน ร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง และลมตะวันออกพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมค่ะ ทำให้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ตกต่อเนื่องค่ะ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ในฝั่งอ่าวไทยค่ะ และในวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ สำหรับเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิตนะคะ ขอให้เฝ้าระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย